สวัสดีค่ะ ดิฉันเคโกะ สำหรับวันนี้ อยากจะขอบคุณพระเจ้าถึงอายุ 80 ปีแล้ว เกิดที่ดิฉันเกิดก็วันสงครามโลกที่สอง แล้วพ่อดิฉันก็ปีเดียวกัน อุบัติเหตุเสีย แล้วก็สงครามก็หนักขึ้น ต้องกลับไปตากับยาย ไปญี่ปุ่น เวลานั้นไปกลับไปพร้อมกับแม่ไม่ได้ พ่อก็ถูกอับแม่ก็เฉลย ถูกจับอยู่ที่เมืองจีน แล้วข้าพเจ้าก็ยังเด็กเล็กๆก็ไม่สบายหนัก ก็ผ่านปีหนึ่งแล้วก็แม่ก็กลับมาญี่ปุ่นได้ แต่ว่าระหว่างหลังจากนั้นก็ดิฉันเข้าโรงเรียน ไม่สบายยังหนักๆ ก็เรียนหนังสือก็แทบจะเหนื่อยมาก แล้วก็ออกกำลังกายไม่ได้สักนิดหนึ่ง หมอก็ห้าม ทุกคนออกกำลังกายสนุกสนานอยู่ ดิฉันมองจากหน้าต่างที่เพื่อนๆเล่น แต่ว่าหลังจากนั้นค่อยๆแข็งแรงขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้า ไม่น่าเชื่อว่าดิฉันรอดมาได้ ผ่านที่ไม่สบายหนัก เวลานี้ดิฉันยังเดินได้ พูดกับเพื่อนได้ แล้วก็หลานๆทุกคน น่ารัก แข็งแรง ขอบคุณพระเจ้า ดิฉันมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้า พระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน